มันคือเผ็ดแต่ยายเอ้ย
เจ้าเขี้ยวหมากนะเจ้าเขี้ยวหมาก
แม่นอยู่ที่
สาธุ
โอ้ยใส่บักพริกบักหลายที่เดี๋ยว
ปันนี้ไม่สิออกผล
บักพริกบาดกุดเงี้ยวนี่แห้งเผ็ดนี่ก็ได้
ตายได้ไหมตายได้ไหมตายได้ไหม
โอ้ยเอาอีหยังไรตายตายอีหลา
สดแล้วก็จังไปนอนสบายนะ
อืมเอาเอาเอาแพงเอ้ยดีๆหลายขอบใจยิ่งเลียวเห็นข้องจองถูกซอง
สาธุ
ขอบใจเด้อเพ่งสีที่แตงเขามาให้ยากินอินทอนก่อนเสียเขาดอกบอนนอน
จ้า
ยาขออวยพรให้จงมีใช่โชคใหญ่คิดอันใดขอให้ได้อันนั้นสมดำปรารถนาเด้อเพ่งเด้อมีอายุวันนะสุขะพละเด้อเพ่งเด้อ
คิดอันไหนขอให้ได้อันนั้นสมนำปรารถนาเด้อตาย
จ้า อันนั้นเอาอย่างไรใต้ใต้
นี่หยังล่ะยาปานใดเสียมาสนอกมันสายแล้วไอ้บุญธรรมสะเด้อข่อยว่า
มึงว่าหยังไงเล่เล่เนี่ยก็จะว่ากูหยาไว้ใต้เด้เด้อบักกันกู โอ้ย
ปานไหนมันสิออก
คือกันนี่ก็ได้
มันคือบรรยากออกฤทธิ์ไอ้บุญธรรมเสีย
เอา เอาลูกลาลูกคำเอ้ยอยากกินอิ่มแล้ว ให้ลูกนั้นไปเก็บไปเมียนซะลูกลาแตงบ่อนนอนบ่อนเศร้าให้แม่ซะลูก ไปลงไปทางไตเด้อไปตำหูกเด้ออีกแล้วบ่ท่านแล้วได้อีแพ้
เออเพ่งสิไปสะดอกยาสาธุมันออกฤทธิ์นะแม่สาธุปานไหนมันสิออกฤทธิ์เนาะ
จักแม่นจมหยังนี่อีปอบนี่ก็ได้โอ้ย
มันตายให้ยังเนาะ
จะเป็นยากน้ำลูกสะใภ้กับปันนั่นอันลูกมันก็จะมาไปทั้งใจเลยบอกโตกับอีกักน่ะก็ได้
มันออกฤทธิ์ให้ยัง
บังหันนะมันเอา ยืมก็ตามมาคอยจอกเงินบาทคอยไปจนบ่ยั่งหลานก็ได้
สองมือน้ำปองแล้วปานไหนมันสิออกฤทธิ์เนาะปานไหนมันสิตาย
บ้า กินข้าวแล้วก็นอนไปจักเงียบแม่ใหญ่เอ้ย ข่อยบ่เคยเห็นอีเพ่งสีเฮ็ดความดีย่ำหนีน้ำข่อยจ้า เถื่อแต่มามือนี่มันแตกต่างเดี๋ยวข่อยก็สงสัยอยู่อันถวยนั่นจะได้จะคุณ คุณจะเป็นข่อย คิ้วคิ้วจะได้ข่อยก็อุตส่าห์กินจะได้ข่อยก็ได้
ตาย
ญาติมันว่า ว่าตื่นขึ้นมามันคือแปลกแต่น้องแม่ใหญ่เอ้ยท้องมันคือเข่งมันคือปวดแต่บักนี้บ่แม่นถึกยาบ่แม่นสิตายเลยบ่บักนี้โอ้ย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 มาเป็นจังไดน้อมันคือเจ็บขึ้นเจ็บขึ้นแม่ใหญ่เอ้ยอดบ่ได้ทนบ่ได้ดอกแม่ใหญ่เอ้ยจังไดก็สิเอิ้นใส่อีเพ่งสีให้หายุบหายาให้พาไปหาหมดหาหมอบ่กันนะคันมันเป็นจังสีจังไดก็ต้องถามอีเพ่งสีมันแกงป่าใส่อีหยังไงเอ้ยข่อยสงสัยอยู่แล้วถ้วยนึงพุ่นมัน ตูดไปบักไก่นะถ้วยนี่โย่ใส่โย่ใส่อยู่บ้าว่าแล้วเสืออื่นใส่อีเพ่งสีบนปวดหลายไงเอ้ยแพงเอ้ยแพง
เสียงห้องเสียงห้องเสียงห้อง
แพงจ้า จ้า โอ้ยขึ้นมาทั้งเงื่อนแต่ไม่อีหล่าเอ้ย
เป็นยังไงเป็นยังเป็นยังแม่เป็นยังไง
เจ็บท้องปวดท้องโลลาน
มึงตายอยู่มึงออกผลแล้วมึงออกผล
แพงเอ้ยมาเป็นแม่ในตะลูกหลาลูกคำเอ้ย ลูกหลาหายุบหายามาให้แม่กินแน่ลูก จังใดมันก็เป็นแต่จะบุญถ้ามันไปใส่ลูกไปหารถหาหน้าเหมาแม่ไปหาหมอเถอะแม่ลูกหลาน
ไปกินยาแอนตาซินมันก็เศร้าดอกยาเจ้ามันขาดบ่ดียา
ลูกเอ้ยแม่กินหมดไปแล้วแผงสองแผงไม่ประทันเศร้าอยู่ลูก หยามันคือปวดมันคือเจ็บหลายแท้ไม่เจ้าแกงไป
เจ้าเจ็บแห้งบ่ยาเจ็บแห้งบ่
โอ้โอ้
ตายแล้วมึงอีเฒ่ามัน
โอ้ยกูเงบอ้อยนี่เนาะเอาเฮ้ย
แม่ยา
เออ โอ้ยโอ้ยตายตายตายกูมึงนี่ลูกหลานลูกคำให้แม่ถาม
เจ้าบอกว่าข่อยแกงใส่หยังมื้อนี้ยา
ให้แม่ถามแหน่มึงแกงป่าใส่อีหยังมันคือเป็นจังสี
เจ้าเฒ่าปานนี้เจ้าสิมาโง่แต่แกงใส่หม้อตัว
เอามันก็แกงใส่หมอหมดทุกคนนั่นล่ะ เขาไม่ได้แกงใส่กระทาดอก โอ้ยว่ากูอันเครื่องปรุงเครื่องใส่เนี่ยมึงใส่อีหยังแน่
ใส่ยาฆ่าหญ้า
ฮะ
ยาฆ่าหญ้ายากำมอกโซน
แห้งจังไดจังโง่จังสัน
ตายแท้ละเจ้ามื้อนี้
จังสันก็พาแม่ไปล้างท้องล้างใส่แต่ไปลูกเดี๋ยวแม่ตายหนีจากได้ลูกหลานลูกค่ำ
มึงตายแท้ละอีเฒ่า มึงตายบ่อีเฒ่าเดี๋ยวมึงก็ตายแล้วมื้อนี้
โอ้ยลูกหลานลูกค่ำเอ้ย
กูบอกแล้วบุญบุญบุญจะเห็นมันก็ยังเห็นอยู่อีเฒ่า
ยาขาหยาก็สั่งให้กินไปเนาะลูกหลานลูกค่ำแนวอื่นก็บ่ให้กินลูกเอ้ยพาแม่ไปหาหมอแน่ลูกไปเอ็ดบุญบุญธรรมมาแน่
บ่ไปดอก มาสิเปลืองเงินกูอีเฒ่าบุญกุศลน่ะมาซอยมึงเถอะแม่มาซอยเถอะแม่บุญน่ะ มึงตายบ่มื้อนี้
โอ้ยเป็น ลูก
มึงสิดิ้นไปใส่กูเหยียบคอมึงตื่ม
แม่ไปโอ้ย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 ป้ากูไปหาหมอลูกหลานลูกค่ำ แพงสี
อย่ามาเอิ้น
ลาเพลงสี ปวดละเทนอ พวกใส่หอละคือไฟ กันโกลเดือ
มึงอยู่กับกูสองคนมึงตายทันอีเฒ่ามันมึงตายบ่มึงดีไปใส่
ลูกเดี ไปที่มากันซอยเรือหา ยกยามาใส่เก ละบาดความเจ็บไม่ปวดไหล
ปวดแล้วก็ตายโลดอีเฒ่า
ยาละแต่เธอ กันบ่ได้ สิตายก่อนละลูกใจกับเดือ
มึงคือมานั่นใจขาดตายมึงแท้
ละนับว่าเทียงขันเข้าสวยได้เสีย กูละดอกคุณ ละหัวเคียงขายปวดในท้องห้องควรข้าวข้าวหลัง
มึงเด่นไปใส่
เลย
มึงดิ้นไปใส่มึงสิดิ้นไปใส่ก็ติดในข้อมึงก่อนนะนะ มานี่
ละยอมเบ ทนากันทุกขังอนันตังมาลัดไว้ ละที่ทนกันเลียวผู้เดียว แพงสวยแม่เดลู
มานี่กูสิเหยียบข้อมึงตื้อมันนะ
และเพลงอาจี
หันมึงมาตาย
ซอยเมโล
เสียใจนะจ๊ะกูบอกแล้วว่าจะเฮ็ดบุญมึงก็บ่ฟังกู
แหลบเพียง เสีย สั่งมา เกียกันโลกเลี้ยวเจ้าปื้อเกี่ยว ดอกคมอย่างทำบับดังบอกเกลียงกว่ามัวอาบายหลุดไฟ
โธ่
และปีนขมาสอนพระองค์เจ้าสัพพัญญู พระสีปองพระสีปอง
เจ็บปานนี้ปวดปานนี้สิตายแล้วก็ยังมาจมอยู่
ลูกแม่เอ๋ยสังละธรรมขันเพียรของปองไร ยาข้าด้วยลีละเสียใจเดียวห้องบ่ดังละละยุมแม่ เอ๋ย ใจ แม่ไปอยู่อย่าง หลวง ขันทางป่าอยู่ว่านา จนเวลาขันสายันมืดมัวบ่ทันมา เบิ่งลูกหลาน
ผู้ใดก็บ่มาซอยมึงหรอกอีเฒ่า
และแม่ทรมานปั่นไฟกุมสุ่มในสวงบ่ให้ห่วง
ตายแล้ว
ลูกแม่เอ๋ยแม่แสนอะไรท่านเป็นห่วงย่านโลกใจแม่เดือดร้อนละอาวรณ์ท้าวอาวาย มันคือเน่นที่เอาเอ้ย เน่นไหล เด้
ดิ้นไปใส่มึงดิ้นไปใส่มันนี่
โอ้ยลูกหลาน
กูสิเหยียบคอมึงตูมันกันนะมานี่
เน่นไหลเด้
กูบอกแล้วบ่ฟังกู
จนอ่อนล้าน้ำตาล้างออกเป็นสายละยมแม่เอ๋ยนาเหลือตนไหลเดี พอสิ้นไปแม่ละจวนมวย ละเพียงเขา สวยมืดบนคำมาคือไฟเต่าเอ้ยใครสิ้น ลูกแม่เอ้ยลูกคงมาบ่ทันการบ่ มันดาได้สังสำละอำลาเท้าคนละเสียตายละยมแม่เอ้ยหันใจเทพสีบ่ได้นาทองเพียงปันหนังกองละละน้ำตาไหลขนาน้องน้อง ง บ่เห็นปลาเด่นเก
เบื้องจะขีดข้าหมากแต่หน้าหมากแตกสะแตกไส้
ลาบ่อยละเปียพอซ้ำทอลักกำมาโอ้ยทองเนนเอ้ยทองเนนเอิง
มึงตายแน่แม่ ขันมึงมาตายมันนี่กูจะบีบคอมึงถึงไอ้เถา
ยอมแม่เอ้ยห้องกะห้องบ่ดังละจนละติงเทียงกะบ่ได้ อีนางไผ่กะบ่สน จุกไหลลูก
จุแล้วก็ตายรถ
จุกไหล
โธ่ บุญมึงอยู่ใส่อื่นมาซอยถอย
จุกไหลเด มเวทนาขันเลือนลนลาจนเตียดทางไหนว่าใจ ไตจริงจริงละละนอเรา ลมเพียวเบาใจให้ตื่นละละเมื่อเที่ยงเวลากำลังเสียมถอยลงเอือบลอดแน่ บลอดแน่
มึงมีคนไหนมึงสั่งมาโหลดอีเทา
และโยมแม่เอ๋ยละคงบ่ตายกันแท้แท้ ละเยลุงเลื่อยทองเปื่อยใน ลาบุลาที่เคยก่อไว้ทอดผ้าป่าละกระทิละทานโบสถ์วิหารโรงเรียนทำได้ความทุนตั้งหลายครั้ง
เอิ้นหาเอา
และเลือกเตียงพุทธังและธรรมังสังฆังพร้อมสามประการละที่ได้เปิงที่ได้ เปิง
บุญยังก็ซอยมึงบ่ได้ดอกวันนี้มึงตายแท้บุญมึงสิสู้ยากูวะ
เพื่อ สาธุ ละสาธุเด้อ ขอให้สุขเรื่องเรื่องถึงวิมานสลาฟ้า ละพาลาคำไม่สอยนุน ลายมแม่เอ้ยสงบใจบ่ให้บุลเนคุณแห่งกันสินนาละดวงวิญญาณไม่ลอยไป จากกายกันเรือน ราง
เริ่มเงียบ
และแม่บ่จองเวรที่นางไปไปคนทาง อย่างคนที่ นี่ละยานแม่ละพมาเบียมวงลูกชายผู้อยู่ใต้ ละขันเมืองฟ้า ละเออละสังลา ละแม่ ละ เด้
ย่า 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 โอ้ย ย่าจะจะหยอกขอเล่นนะย่าจะตายหรือติย่า ว้าย ตายหรือไง ย่า ตายนี่มันเดี๋ยวมึงสมน้ำพื้นกูบ่ไอ้เถ่า มึงตายแท้แล้วมัน กูบอกแล้วว่าบุญบุญจะเฮ็ดจะเฮ็ดมึงก็บ่ฟังกู ตายอีหลีบ่มาเนี่ย เมื่อแพงสีแน่ใจว่าย่าสิ้นใจแล้วก็จัดนำร่างของย่าของย่าตนนั้นไปไว้ที่ห้องนอนเก็บข้าวของไว้อย่างดีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสร็จแล้วจึงนั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้านบันไดก็มีณกาละข้างนั้น
บัด นี้ ตอนนี้บุญธรรมมา ดอกถึงบ้าน เวลาการกะค่อยคำทั้งจิตน้ำแม่ไทย ตาขวาสายสะเป็นมึน ทางสัญจรกะเปียกจืนอีกทั้งเมือนขี้ดินเหนียวทางเคยเที่ยว ก็ลืมลงมาสั่งวงพะวงเกิดบุญทำเพื่อจนได้ไตขันหน้าขากระสัน คนลูกสั้นไปทั่วล่างเส้นผมตั้ง โลดตั้งใจ เกิดอามเพศรายคือจังบอกลางสั่งหอนหัดดิน หรือบางอ่อนแพงสีหรือแม่มีดอกไผ่ตอง มองแต่ทางเอ้ยสิขึ้นบ้านบ่เดียวหลังทางกะงอน หีบก้าวผ่านสวนหับมวน จนว่ามา นอดบ้าน จังคันเนิน ว่าใส่เมียซ้ำดอกนาสถาน เอโอ้ยนะเอ นอ เมื่อนายบุญธรรมเสร็จภารกิจจากท้องทุ่งก็จึงได้มุ่งหน้าเข้ามาสู่หมู่บ้าน เมื่อได้มาถึงบ้านของตนแล้วก็ได้มองเห็นผู้เป็นภรรยาคือแพงศรีนั้นนั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าบันไดบ้าน ก็จึงได้ออกเอ่ยเผยวาจีถามไถ่ออกไปว่า แพง แพง
สีทำทาห้องไห้ก็แล้วเนี่ย
แพง เออ โอ้ยเป็นหยังเป็นหยัง
ไอ้บุญธรรม
เป็นหยังมาคือไห้อยู่จังสั้นไห้ต่ำๆคือไฮโลตายต่ำแท้
คนตายคนตายไอ้บุญธรรมคนตาย
คุ้มใดคุ้มใด
คุ้มนี่ละคุ้มสุขสกลนี่ละไอ้บุญธรรม
หืม แน่ <laughs> นี่ว่าจุ่มนี่แต่ว่าน้องเว้าจุ่มไม่แน่ เป็นหยังก่อผู้ใดตายแล้วเว้าดีๆเป็นหยังเป็นหยัง
ย่าตาย
เฮ้อ
ย่าเราตายแล้วไอ้บุญธรรม
เว้าอยู่นี่ว่าแม่อ้ายตายสบเดี๋ยวนี้
อ่า
แม่อ้ายตายสบ
ย่า ย่าเราตายแล้วอาแม่เจ้าตายแล้วไอ้บุญธรร
เอามันแม่ตายมาคือหัว
ม ค่อยไห้
ไห้มาคือหัว มันมาทำท่าเอาซื่อๆบ่ล่ะไง
อีหลีเจ้าบ่เชื่อจะไปเบิ่งว่าไอ้บุญธรรมนี่ย่าตายได้
เอากหากว่า เราตายอยู่ไสก่อ
ตายอยู่ห้องนอนไอ้บุญธรรมเอ้ย
ตายอยู่ในห้อง
ตายบ่
ตายอยู่ในห้อง
ตายอยู่น้ำห้องนอนบ่น่ะมุมมองมองแล้วนอนบ่น่ะไอ้บุญธรรม
โอ้ เราเป็นหยังตาย
เราใจขาด
โอ้ย กัดใจขาดเบิดทุกคนละมันยังตายหมายความว่าก่อนเราสิตายน่ะเราเป็นจังไดเว้าสู่ข่อยฟังเบิ่งเฒ่า
โอ้ยเราว่าเราเก็บทองเอาดินขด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 แล้วก็ตายแล้วนั่น
นี่ตายมันคือสิตายง่ายตายเร็วแต่เดี๋ยวนี้เจ้าบ่ได้
เสื้อข่อยนี่อยู่กับข่อยนี่ตายข้ามือข่อยกะคักหลายบุญธรรมฮะ
ฮะ ตายค่าหยังเกาะ
ตายข้ามือข่อยข่อยขั้นข่อยบีบเอาเหล้าบีบขาบีบแข้งเอาเหล้าเหล้าเมื่อย
แน่ ขั้นเราขึ้นหรือบีบข้อเล่าหรอ
ขั้นให้เหล้าขึ้นมาจะได้อายบุญธรรมเอ้ยเป็นตาสงสารกระดอก
โอ้ บ่แม่นเราบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่
โอ้ยเรากินเมื่อต้มปลาคอนี่ก็เบิ่งไปยังข่อยก็ยังให้เรากินอยู่เรายังก่อนเราสิตายอายบุญธรรม
โอ้ บ่แม่นเรากินข้าวแซ่บโพดติ
เราว่าเรากินข้าวแซ่บอยู่เราขอบคุณข่อยอยู่อายบุญธรรมเอ้ย มื้อนี้จักเป็นล่างอีหยังน้อง
อืม ห่วย
เรากินเขาแล้วแล้วก็ไปนอนบ่บ่เข้าแล้วก็เอิ้นแพ่งสีเข้าไป
โอ้
แล้ววันละเก็บทองแล้วก็ใจขาดซะไม่บุญธรรม
โอ้เห็นกับหูดูกับตาแล้วว่าติ
ตายกับมือนี่ละ
เนี่ยเจ้าคือบ่ไปเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเบิ่ง
ไปท่าเจ้า เราก็สั่งไว้อยู่ได้บุญธรรมอย่าเราสั่งอยู่
เอา เว้าเจ้าเว้าอยู่นี่เฒ่าแม่เราสั่งความหาอ้ายอยู่สันบอดแพง
สั่งความหาเจ้าอยู่ไอ้บุญธรรม
เพิ่นว่าจังไดแน่
เพิ่นว่า
โอ้จะแม่นตายบ่ให้ลูกเต้าเลี้ยงเนาะแม่เนาะ
เป็นมึงโง่เนาะ
ลูกไผ่เจ้าก็จะแม่นดีโพดดีโพดจะแม่นตายหนีจากลูกไผ่แต่เนาะบัดนี้เนาะ
ไอ้บุญธรรม
เราสั่งว่าจังได
เราสั่งว่า
ว่า
แพงเอ้ย
อืม
ที่มึงหายให้ยายาบ่ถือโทษโกรธโกรธเครื่องมึงดอกแพงสีเอ้ยแล้วว่าจังสีได้ไอ้บุญธรรม
นั่นบ่เครียดให้ลูกไผ่ซ้ำ
บ่เครียดให้ลูกไผ่ซ้ำ
เออเราสั่งหาแต่เจ้าน่ะบ่สั่งความหาอ้ายนะติ
สั่งหาเจ้าอยู่
เพิ่นว่าจังไดแน่
แพงสีเอ้ยมึงไม่บอกบอกบุญธรรมเด้อพะนะ
ว่าจังได
ขั้นกูตายไปแล้ว
เออ
หน้าก็ให้แพงสีเป็นคนจัดการเด้อพะนะ
แน่แน่เจ้าว่ามันคนมันกุดงิ้วเจ้ามันคนมันน้องแค้นสิมาเอามูลมันกุดงิ้วบ่ได้
เพิ่นว่าจังสีได้ไอ้บุญธรรม
เอาว่าก็สิได้มัน
ยาเราสั่งข้อยว่าผู้ชายน่ะมั่นใจง่ายขั้นไปกินเหล้าเมายานั่นมันสิเอาไปขายเบิดให้ข่อยเป็นผู้จัดการเจ้าสิเสื้อข่อยบ่
ก็เสื้ออยู่กับ
เราว่า
ฉันเป็นจังซี่
จังได
ขั้นสมมติว่าสิให้เจ้าเลยนะมันเป็นบ่ได้เจ้าเป็นลูกไผ่ข่อยมันเป็นลูกไส้มันสิได้โอนความเข้าใจบ่
เออ
มันสิได้ฟ้องผี
แม่นที่ไอ้บุญธรรมแล้วว่าจังสิได้เราฝากความมาอีกอยู่ว่า
แม่น แต่ว่าเราว่าเราให้ให้เจ้า
ให้ข่อย
เออขั้นจังสั่นบ่เป็นหยังดอกให้ก็ให้บ่เป็นหยังดอกจักไรล่ะน่า
หน้าหกไร
หกจังไหนอยู่ในใบมันคือแปดเจ็ด
ก็ไปไถหน้ากับว่าหกไรเนาะ
เนี่ยมันไปใส่อีกไรหนึ่ง
ก็พี่น้องอันนี้แง่เอาเนข้างหน้าน่ะแง่เอาจนเบิดไม่แห้ง
มันแมนอยู่
ไอ้บุญธรรม
เออ
แล้วว่าให้หน้าสาธุไก่ข่อยเป็นผู้จัดการเจ้าที่เสื้อข่อยบอกคันบ่เสื้อคันเจ้าบ่เสื้อข่อยแล้วว่าให้ข่อยเนี่ยไปจุดธูปบอกเราแล้วสิมาบีบข้อเจ้ามาข้อเจ้าได้ไอ้บุญธรรม
เราหักลูกไผ่บัดนั่นติ
หักลูกไปปานนั้นละ
เบิดเราบอกความสั่ง
มีอีกอยู่
วางไหนอีก
เงินธกสก็ให้ข่อยเป็นคนจัดการแล้ววะ
ห่วยอันใดก็จะให้แต่ลูกไผ่แต่
คันลูกไส้บ่เฮ็ดตามลูกสะใภ้แล้วสิมาบีบข้อเจ้าได้ไอ้บุญธรรม
บัดตะกี้มันคือบ่ถือกันบัดยามตายมันคือหักแต่ลูกไผ่แท้
ฮะ
มันแมนอยู่บ่เจ้าเว้าหรือเล่าเว้า
ข่อยเว้าโอ้ยเล่าเล่าสั่งข่อยเป็นคนมาเว้า
เบิ่งที่ไหน
เล่านั่นสั่งไว้ไอ้บุญธรรม
เออ
แล้วว่าเงินธกสเงินสมุนมันไก่ข่อยเป็นคนเก็บคนเมียน
อืมสวนสวนยางกับแมนอยู่บ่
สวนยางกับแมน
พุ่นน่ะฝากวัดป่าไปพุ่นน่ะ
กับแมนเบิดละไอ้บุญธรรม
โอ้ให้เจ้าผู้เดียว
เออไอ้บุญธรรม
เป็นหยัง
อย่าเราเป็นแต่สงสารสงสาร
บัดยามสิตายนั่น
เออเรา
โอ้ยก็จะแม่นเนาะ
เพียงสีเอ้ย
จะแม่นเราหักลูกไผ่แล้วเนาะ
ขันยาตายไปแล้วกระโพกกระบ่ต้องจุดเด้อนางแล้วว่าเมสิตื่นแล้วว่าจังซี่ได้
เอาเพิ่นเว้าไปตัวที่ตัวแดนแล้วคนตายเขาก็จูดกระโพกตัวเนาะสร้าง
แล้วว่ายังยานตกใจแล้วว่า
เอาเอาบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าขั้นจังซี่แม่ย่าตายอยู่นี่บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเอาจังซี่ซะอ้ายสิไปสำโรงทาบจะเข้า
ไปเห็นยังไง
ไปแจ้งตำรวจ
เฮ้ยเราว่าจังซี่
ว่าจังไดอีก
เขาคืนพ่อคืนพ่อแล้ว
เป็นหยังอีกแล้วว่าท่านได้เบิดบ่ความสั่งน่ะ
โอ้ยมีหลายอยู่ข่อยจำบ่ได้แล้วว่าบ่
เป็นเพิ่นว่าจังไดอีก
แล้วว่าตำรวจก็บ่ต้องไปแจ้งดอกแล้วว่า
เป็นหยังเอา
เราอยากอายตำรวจแล้ววะพี่น้องก็บ่ต้องบอกแล้ววะ
เอาเอาง่ายๆนี่บ่อยากให้ผู้ใดมาบายศพแล้วเราจะให้แต่ลูกไผ่จัดการ
ให้แต่ลูกไผ่จัดการอย่างเดียวก็ลูกไส้เล่าแล้วว่าสันเด้
โอ้ธรรมดาคนตายในบ้านขั้นจังสั้นอาจจะไปเฮือนผู้ใหญ่
ไปหยัง
เอาไปแจ้งผู้ใหญ่แหละว่าอีแม่ตายเนาะ
ไปแจ้งจังไหนเราสั่งเราสั่งไว้
สั่งไว้อีกแล้ว
บ่ต้องบอกผู้ใหญ่บ่ต้องบอกกำนัน
อืม
บ่ต้องบอกพี่บอกน้องแล้วว่าเอาไปเผาเดี๋ยวนี้เลยแล้ววะสันเด้
โอ้ยจะสวายจังสั่นข่อยก็บ่อยากลักซักใส่เลี้ยงไรให้ผิดกันกรรมไผมันสิพุ่นแป้งแต่งเอาดีหายพ่อข่อยก็ตายไปแล้วอีกมันด่ามาตายจากเป็นกระเพาะยาแค้นแสนเอาอังกะใจ เฒ่าเอ้ย
ไม่ยังไงบุญธรรม
ขั้นมันเป็นจังสี่แล้วข่อยก็บ่ว่าหยังดอกแต่ว่าเจ้าก็อย่าสิหาเว้าดูหมิ่นบุญคุณเล่าหลายทอ
เออ
บุญบ่เคยทำดอมแม่ผัวพ่อขังนางตังหึงอยู่คือหมาเวลาหิวจังดมกินคุณพ่อแม่เกิงแผ่นดินเจ้ามาคือบ่ฮู้สั่งมาเว้าลูคุณเพิ่นแท้
บ่ได้รู้คุณเนี่ยเราสั่งไว้เราสั่งไว้
เอาบ่รู้จังไดเว้าแล้วว่าสิบ่เฮ็ดบุญหาอันยามยั่งเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดน้ำเล่าเฮ็ดบุญปูก็บ่ได้เฮ็ดแม่นบ่บัดยามเล่าตายแล้วก็เฮ็ดน้ำเล่าอดใส่เฮ็ดน้ำเล่าแน่เทื่อนึง
แล้ว เราว่าจังสี
คันบ่เฮ็ดอ้ายสิเฮ็ดเอาเองดอก
ไอ้บุญธรรมเราว่าเราเฮ็ดอะไรหลายแล้วบ่ต้องเฮ็ดน้ำเล่าเราว่าโล่งก็บ่ต้องไปซื้อผู้ก็บ่ต้องหยุดเอาศาสตร์นะฮ้อเราไปเผาเลยแล้วว่า
โอ้ยก็เว้าก็สิสั่งความปานนั้นแต่ว่าตั้งแต่กี้แต่ก่อนลำเราอยู่เราไปวัดไปว่าซุ่มไปเพ่นไปจังหันน้ำกันนั่นเด้
ผู้ใด
ก็สิบ่บอกติ
บ่ต้องบอกแล้วว่าขันมาถามหาบอกว่าไปยามพี่น้องบ้านอื่นแล้วว่าจังซี่ซะได้
นั่นเว้าไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วต่อเอาเอาเอาเว้าจังเว้าอยู่นี่บ่เฮ็ดบ่ทำ
บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องทำดอกเอาไปฝังไว้หน้าเฮาก็ได้เอาไปเผาก็ได้ก็แล้วแต่อ้ายเสียดายบุญธรรม
เออบ่ยากดอกสิเฮ็ดเอาเองดอกแม่ข่อยน่ะบ่ยากดอกเจ้าบ่เฮ็ดก็บ่ต้องเฮ็ดดอก ตีข้องให้ข่อยแน่ใหญ่ ก็บ่ตีหันก็ฟาดใจหัวลูกไผ่จักบาทเบิ่ง
เป็นบ้าติ